สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่มาพบกับครัวปาป๊าอีกแล้วเร็วอีกแล้วนะครับแม่ห่างหายไปนาน วันนี้เรามา พอดีไปห้างนะครับ ไปเจอปลา ที่มีโอเมก้าสามสูงมากนะครับ ปลาสวายนะครับ ก็เลยจะเอามาทำปลาสวายแดดเดียวนะครับ นี่ได้มาสามตัว ตัวละสามสิบห้าบาทแค่นั้นเองถูกมากนะครับ ครับเราทำเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ตัดหัวตัดครีบตัดอะไรออกแล้วก็ ดึงไส้ออกนะครับ เราก็จะ มา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ประมาณสักหนึ่งเซนนะครับ มาถึงขั้นตอนการล้างนะครับ นี่เราได้ปลา สับเรียบร้อยแล้วเป็นชิ้นพอดีครับพอดีนะครับ ประมาณเซนหนึ่ง ก็เราก็จะเอาเกลือนะครับ ลงมาเทนะครับเคล็ดลับนะครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชูนะครับ
ใส่สักประมาณ เยอะเลยก็ได้นะครับ
แล้วก็ขยำนะครับ
นี่เคล็ดลับ คนที่ไม่ทานปลาเพราะว่าคาวนะครับนี่เคล็ดลับไล่คาวนะครับ
สามถึงห้านาทีนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ น้ำนี่ออกมาเป็นเมือกๆเลยนะครับเนี่ยความลื่นความอะไรไม่มีแล้วผิวจะ เนี่ยฝืดๆนะครับ เนื้อก็จะขาวนะครับ เปลี่ยนน้ำขาวออกนะครับ ล้างเลยทีนี้ ล้างจนกว่าน้ำจะใสนะครับ ปลานะครับที่เรา ล้างนะครับทำความสะอาดเนี่ยให้สะเด็ดน้ำดีแล้วนะครับ มาพักไว้นะครับ ต่อไปจะเป็นเครื่อง เครื่องหมักนะครับ เครื่องหมักเราก็จะมีน้ำปลาดีนะครับ ประมาณ อ่านี่เป็นปลาประมาณสามโลนะครับ ใช้ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ใช้เหล้าจีนอีกหนึ่งในสี่ของถ้วยนะครับ แล้วก็ ขมิ้นนะครับขมิ้นประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับไล่สีนะครับให้สวยงาม คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เอาปลามาคลุกเลยนะครับ อะไรลูก อะไรครับเร็ว นี่ นี่ปลาจะออกสีเหลืองสวยนะครับ ถ้าใครสีแดงผมใช้ผมจะมีอยู่สองสีนะครับก็คือแดงกับเหลืองครับแดงก็คือปาปริก้านะครับ ก็เหลืองก็ขมิ้นนะครับ แล้วก็นวดสักพักนะครับ แล้วก็จะไปหมักนะครับในตู้เย็นนะครับสักสามสิบนาทีนะครับ หมักได้ที่แล้วนะครับเราเอามาตากแดดนะครับ นี่ น้องป๊าป้ายืมก่อนนะ เดี๋ยวล้างก่อนเดี๋ยวแดดดี้ยืมก่อนลูก อ้าว นี่ครับ เหลืองสวยเชียว เอาตัวหนาๆไว้ข้างบนนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปพึ่งแดดเลย อืม ผึ่งหน้ารถหน้าบ้านเลยนะครับ นี่นะครับนี่ผ่านมาแดดเดียวแล้วนะครับเนี่ยบางส่วนผมเอาไปแช่ห้องฟรีซไว้นะครับอันนี้จะมาทอดนะครับ ตั้งน้ำมันเลยนะครับ จะทอด ปลาสวายแดดเดียวนะครับ เราจะทานกับข้าวสวยแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มมะม่วงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมันเดือดแล้วนะครับใส่ปลาลงไปทอดเลย
นี่ ก็ไฟกลางๆนะครับ
เหลืองกรอบได้ที่แล้วนะครับนี่เอามาเสด็จน้ำมัน
อืมเหลืองสวยเชียว
อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับนี่ปลาสวายแดดเดียว Spicy
แม่ก็ทานกับน้ำพริกมะม่วงนะครับ วันนี้นะครับคุณภรรยากับคุณลูกก็ทานด้วยนะครับ โอ้โฮ รสชาติอร่อยมาก ถูกใจมากเลยนะครับ ก็ขออภัยในความผิดพลาดของวิดีโอของเรานะครับวันนี้เพราะว่า เอ่อ ไม่มีให้ดูให้เต็มนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม